สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศการขับรถเข้าไปอำเภอพนัสนิคมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านเจ๊แพรโคระยำร้านนี้ลูกค้าเยอะมาก ปกติรถลูกค้าจะจอดอยู่บนถนน ยาวเป็นกิโล โลตัสสาขาพนัสนิคมอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงสี่แยกพนัสนิคมเลี้ยวซ้ายตามรถพ่วงไปครับ เลี้ยวขวาเข้าซอยสุขศาลาครับ เลี้ยวขวาเข้าซอยหนึ่งครับ ถนนเมืองเก่าซอยหนึ่ง คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ